วิธีปลดบล็อกคนที่เราเคยบล็อกใน TikTok ให้กดแบบนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เข้าไปที่ TikTok เข้ามาแล้วนะครับให้กดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง จากนั้นนะครับมันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ ให้กดขีดสามขีดทางด้านขวาบน ต่อไปนะครับให้กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว หน้าต่อไปกดความเป็นส่วนตัว ในหน้าความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้มากดบัญชีที่ถูกบล็อก เมื่อเข้ามาที่หน้าบัญชีที่ถูกบล็อกได้แล้วนะครับ เราจะเจอรายชื่อทั้งหมดที่เราเคยบล็อกไว้ใน TikTok ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะปลดบล็อกคนไหน สามารถกดปลดบล็อกด้านหลังรายชื่อนั้นได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนอกเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ กดปลดบล็อกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีสถานะปลดบล็อกขึ้นด้านบนแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้เราได้ปลดบล็อกเขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราปลดบล็อกเขา เราสามารถเห็นข้อมูล TikTok ของเขาได้ และเขานะครับก็จะสามารถเห็นข้อมูล TikTok ของเราได้เช่นกัน มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนที่เราบล็อกเขา มันจะเป็นการยกเลิกการติดตามซึ่งกันและกัน ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะกลับมาติดตามบัญชี TikTok เขา ก็ต้องกดติดตามอีกครั้ง หลังจากที่เราเลิกบล็อก และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการปลดบล็อกหรือเลิกบล็อกคนใน TikTok เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปเช็คดูคนที่เราบล็อก และปลดบล็อกเขาแบบง่ายๆได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ